ชื่อเพลงรัก
แสงจันทร์นวลผ่อง นภาพราวพรางดังทองเมื่อมองแล้วสุขอุรา
เดือนสวยสว่างงามตาฟ้าชื่นยามฉันฟ้าจงคิดทุกคืน
เห็นนภาสมดัง วันใจนั้น รักลอยไม่เชื่อ
ไม่ต้องกลัวเป็นอื่นรักที่มีแต่ชื่นชื่นรักเรื่อยไป
คำก็รักสองคำก็รักน้องใครทราบนะรักมากเท่าไร
รักเจ้านั้นรักจนหมดใจไม่มีสิ่งใดมาเทียบที่รัก
ครึ่งแผ่นฟ้านี้ได้ไหมพี่
ฟ้านี้ไม่ถึงครึ่งรัก
อยากจะเห็นดวงใจพี่นั้น
เชิญน้องควักออกดูพี่ยอมสิ้น
หวั่นใจเหลือเอ่ย คำที่เปรยยังร้อยลิ้น
เสียดายไม่สิ้น ลิ้นเพียงหนึ่ง ไม่ถึงร้อยพัน
ลิ้นหนึ่ง
เอาละว่าจีแล้วไง
ว่าจี
หากมีร้อยจะให้ทั้งร้อยเสกสรร เธอ รำพันแต่คำรัก
ถามจริงเหรอ ครับ ถามจริงเหรอ มุกก็นิ้วทิ่มปากเราป่ะ เข้าปากป่ะ
ก็นิดนึงครับ เค็มๆครับ
มีเสียทรงไปเหมือนกันนิดนึง ครับ หัวเราะตัวเองหัวเราะตรงไหนบ้าง ถาม
มันเหมือนจะเพี้ยนมันเพี้ยน
ฮะ เอาให้ถังพูดก่อนก็ได้เอามุกพูดก่อนก็ได้อ่ะ เอามุก
ตรงวจีอะค่ะ
อะไรนะ
ตรงคำว่าวจีค่ะ
วจีฮะ
วจี
วจี
ผมก็เลย
เป็นไหหลำเลยอะ
แล้วก็
คือ
เป็น
จริง ๆ แล้วเนี่ยผมอยากคำว่าวจีวจี อะไรก็ได้ หรือวจี โอเคไม่สอนแทนครูแล้วนะแต่ว่ามันมีช่องเสียงแบบ วิธีการเอื้อนแบบไทยที่อยากให้มีประสบการณ์ คือเพลง ที่เพิ่งร้องกันเมื่อวานนี้ส่วนใหญ่จะเป็นวิธีการร้องแบบ ไทยที่เรา ควรจะศึกษาไว้ด้วย เพราะว่ามันมี รากของการเอื้อน มันมีรากของตัวโน้ตบางตัวที่ไม่เหมือนกับเพลงไทยสมัยนี้ หรือไม่เหมือนกับ เพลงฝรั่ง มันเป็นรากของเราจริงๆนั้นก็รู้จักไว้ แล้วต่อไปจะได้รู้ว่าวจีมันควรจะวจีหรือเปล่าหรือวจี คือโน้ตน่ะใช่ แต่วิธีการเอื้อนนั้นจะไม่ใช่ นั่นแหละก็ถึงได้โดนทักไง ให้ตัวเองเท่าไหร่วจี
ให้ซีค่ะ
เออเรียกวจีตลอดดีกว่ามุก น้องวจี วจีให้เท่าไหร่ตัวเอง
อ๋อให้ซีค่ะ
ฮะ
ซีค่ะ
ให้ซีอ่ะคะ แล้วถังอ่ะ
ครับ
ขอตบดิ ขอตบเชียว
ครับ
ให้ตัวเองเท่าไหร่
ให้ C ครับ
ให้ซีเหรอ
ครับ
โอเค เลขที่ออก มุก ครูใหญ่ให้ B บวก ครู Voice ให้ B ครู Dance ให้ A ครู Acting ให้ B พี่ดีให้ B บวก รวมกันแล้วได้ B บวก <coughs> ส่วนของถัง
โอ้ย
ครูใหญ่ให้ B ครู Voice ให้ B ครู Dance ให้ B บวก ครู Acting ให้ B พี่ดีให้ B รวมกันแล้วได้ B
ดี
ต่อ
นึกว่าจะแบบได้ซี
ได้เท่าไหร่ดีบวก
ก็เป็นคู่ และครูเกษมชีพประดิษฐ์และครูสมานกาญจนผลินที่ได้รับความนิยมจากแฟนเพลงและชอบนำมาไปขับร้องกันอยู่เป็นประจำในงานต่างๆนะครับเพลงชื่อเพราะ ครับจูบเย้ยจันทร์ ครับผม เขาจะจูบกันครับ
เต็มเหนียวเลย
หันมาไกล
สิจะอายไปไหนกัน
อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ทัน น้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปอง
นึกเอาแต่ใจ
ในเวที
ตามพอ
ไม่ได้ยินเสียงดังขนาดนี้
ท่านมองอยู่ยิ้มเป็นใน
เวที มอนิเตอร์ไม่ดังขนาดนี้
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
น้องก็ไม่ให้
จันไม่มองน้องอายอะไร
ยังตายังจ้อง
นั่นเมฆมาทับดาวแล้วดวงดารามาหอมหน่อยควันตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวฉันเลี้ยวมอง
อุ๊ยไว้ดูสิช้ำไปเป็นกอง
โธ่ อย่าร้องสิท่านจะเลี้ยวมองดูเรา จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
ก็ไม่ให้
จันไม่มองน้องอายอะไร
ใจยังตายังจ้อง
น้ำเมฆมาทับดาวแล้วดวงดารามาหอมหน่อยควันตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวฉันเลี้ยวมอง
อุ๊ยไว้ดูสิช้ำไปเป็นกอง
โธ่อย่าร้องสิท่านจะเลี้ยวมองดูเรา
ทำไปได้ ทำไปได้ บอกแล้วว่าเพลงคู่เนี่ย สมัยยุคก่อนเขาเอาไปร้องแตะอังกัน แต่ว่าก็แบบสุภาพนะ ตอง
ครับ
เป็นไง
โอ้ แอทแทกดังมากเลยครับ
สม่ำเสมอมากเลยนะเพี้ยนเนี่ย
เพราะข้างบนมัน
ไม่ได้ยินเลยเหรอ
มอนิเตอร์มันเบามากครับก็เลยต้องแบบเร่งเสียงให้มันดังครับ
นั่นเหรอ ใช่
เพราะมอนิเตอร์มันข้างบนมันเบามากเลยครับ
สาเหตุมันเป็นตรงนี้คือว่าอย่างที่บอกไว้ตอนต้นว่า เพลงคู่สมัยก่อนเนี้ย ผู้หญิงเสียงสูงมากจะร้องออกเตฟนี้ผู้ชายจะเสียงนุ่มต่ำทุ้ม แล้วเขาจะร้องเจอกันได้ด้วยโน้ตเดียวกันแต่คนละออกเตฟ
ครับ
แล้วมันฟังดูดีเพราะว่าผู้ชายนักร้องสมัยก่อนเขาจะร้องเสียงทุ้มต่ำทีนี้พวกเรามาร้องเพลงเริ่ม ด้วยการร้องเพลงเสียงกลางๆถึงสูงเป็นหลัก พอเจอต่ำแล้วมันเบ่งไม่ออก พอเบ่งปุ๊บเพี้ยนสูงทันที แล้วเพี้ยนอย่างสม่ำเสมอด้วย เพี้ยนนิดนึงสม่ำเสมอตั้งแต่ต้นจนจบเลย เพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็คือการฝึกเสียงต่ำของเราเองนี่แหละ ให้มัน ต่ำได้ อย่างมีคุณภาพโดยไม่ต้องเบ่งจนเพี้ยน นะ แล้วดูตัวเอง เป็นไงบ้าง
ก็ ดี
ดี
แต่ก็
แล้วรู้สึก
มี รู้สึกเก่งนิดนึงครับมีเก่งไหมเก่ง
เนี่ย
ก็ดีค่ะ
ฮะ
ก็ดีค่ะ
ก็ดีเขินไหม เขินปะ
ไม่
เขินไหม
เขินตอนนู้น
ตอนเมื่อตอนเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
นิดนึง
อยู่บนเวทีอ่ะ
นิดนึงค่ะ
นิดนึง ว่า ทำหน้าแบบ เฮ้ย เนี่ยคือดูแล้วแบบเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้เฮ้ย อย่าแหยงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ให้ตัวเองเท่าไหร่
ให้ C บวกค่ะ
C บวก C บวกต่อกัน
ให้ C บวกครับ
ให้ C บวกใช่ไหม <coughs> ตองก่อน ครูอยากให้ B บวก ครูไว้ให้ C ครูแดนซ์ให้ B บวกครู acting ให้ B พี่ดีให้ B รวมแล้วได้ B คราวนี้ตอง
เนเน่
ค่ะ
เนเน่ครูใหญ่ให้ B บวกครูไว้ให้ C ครูแดนซ์ให้ B บวกครู acting B บวกพี่ดีให้ B บวกนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ B บวกจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคต่อ
เป็นสัมภาษณ์น้องในฐานะที่เขาเป็นนักล่าแบบรุ่นน้องเนี่ยรู้สึกนึกถึงตัวเองว่าเมื่อสัก เพลงร้องทำนองไทยดัดแปลงนะครับมาจากทำนองเพลงชื่อ เพลงมอนมอบเรือ คำร้องโดยครูเกษมชื่นประดิษฐ์ในเพลงชื่อบทเรียนก่อนวิวาห์ครับ ครับ ขอบคุณต้อนรับน้องๆด้วยครับ
สีอะไรอ่ะ สีเด่นกว่าหน้า
ใกล้ถึงวันวิวาห์แล้วนะยอดดวงใจ
วันไม่หายน้องวันไม่หายพี่เอ๋ย
เจ้าจะวันอะไรไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
โธ่ พี่เอ๋ยก็ไม่เคยกลัวใจ
วิวาห์พาชื่นกมลอย่ากังวลเลยน้องเอ๋ยแม้เจ้า ไม่เคยจะเฉลยให้รู้ใน
ไหนลอง ไม่เป็นไร
หันมาไกลๆหน่อยสิแล้วยายน้องที่เมินเฉย
น้องกลัวจะมากันเลย
แม้ฟังเพียงเอ่ยฉันไหน จะรู้
พอคนเจ้าชู้
ตามใจครู เป็นไร
ครูคงคิดไม่ซื่อ
โทษเธอจะถือทำไม
จมูกยังหันมาไกล
เป็นไปใช้ไว้คนนี้
อุ้ย เหลือใจ ขาดทุนรำไปทุกที
แม้อยากรู้ดี ก็คงต้องมียกครู
เอากำไรเรื่อยไป ว่าอย่างไรก็ไม่เอา
โทอย่าทำตึงตังหอมแก้มอีกข้างเธอชมตรู
ไม่เอานะ
นิดเดียวนะ
ไม่เอานะ
นิดเดียวนะ
ก็จะบอกเรื่องวิวา
เดียวเถิดนาจงเชื่อครู
อุ้ยพอนะ
ประเดี๋ยวสิ
อุ้ยพอนะ
ประเดี๋ยวสิ
อีกเมื่อไรจะรู้ดี
หอมอีกทีเธอแก้วตา
เธอแก้มจะช้
ช่างเป็นไร พี่สอนให้ต้องตามตำรา
ำเร็วสิ
ประเดี๋ยวสิ
เร็วสิ
ประเดี๋ยวสิ
กว่าจะบอกกันสักทีน้องเหลือที่จะละอา
จงฟังนะ
ก็ฟังสิ
ฟังนะ
ก็ฟังนะสิ
พี่จะบอกวิธีเย็นนี้แหละเริ่มวิวาห์
กันนิด
จ้าจูบอีกหน่อย จูบฟังรอยรักเป็นพิมพ์ใจ
ไหนบอกอีกนิด
บอกไม่ได้ อดหัวใจไว้รอวันวิวาห์